นิทานเรื่อง ขุนช้างขุนแผน ตอนที่หนึ่ง ขุนช้างและขุนแผน ในสมัยโบราณณเมืองที่สงบสุข มีชายสองคนที่มีชื่อเสียงในด้านความสามารถและอำนาจ ขุนช้างชายผู้ร่ำรวยมีฐานะดี มีความสามารถในการทำการค้าและการเกษตร เขาเป็นที่รู้จักในฐานะเจ้าของที่ดินมากมาย และมีบริวารจำนวนมาก ขุนช้างมักมีการจัดงานเลี้ยงใหญ่โต เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง ในขณะที่ขุนแผนเป็นชายหนุ่มที่มีจิตใจกล้าหาญและมีฝีมือในการต่อสู้ ขุนแผนเติบโตในครอบครัวที่มีความเป็นเลิศในศิลปะการต่อสู้ เขาเป็นที่ชื่นชมของประชาชนและมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจสาวๆ โดยเฉพาะนางพิมพ์หญิงสาวที่สวยที่สุดในเมืองนางพิมพ์มีความอ่อนหวานและฉลาด เธอถูกขุนช้างและขุนแผนหลงรัก วันหนึ่งขุนช้างได้จัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อแสดงความมั่งคั่งของตน และเชิญชวนทุกคนในเมืองรวมถึงขุนแผนและนางพิมพ์ ขุนช้างหวังที่จะสร้างความประทับใจให้นางพิมพ์ด้วยความหรูหราของงานเลี้ยง ขุนแผนจึงตัดสินใจเข้าร่วมงานนี้ เพราะต้องการที่จะอยู่ใกล้นางพิมพ์ ในงานเลี้ยงขุนช้าง แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเขา โดยการนำเสนออาหารเลิศรส และการแสดงที่น่าตื่นเต้น ขณะที่ขุนแผนพยายามแสดงความสามารถของตนเองอย่างเงียบๆ ทำให้เขาได้รับความสนใจจากนางพิมพ์ แม้ว่าขุนช้างจะมีอำนาจ แต่ความสามารถและความอ่อนโยนของขุนแผนกลับทำให้นางพิมพ์รู้สึกดึงดูด ความรักของทั้งสองเริ่มเป็นที่รู้จักในเมือง ขุนช้างเริ่มรู้สึกถึงการถูกท้าทายและความไม่พอใจต่อขุนแผน ขุนช้างจึงวางแผนที่จะเอาชนะขุนแผน เพื่อที่จะชนะใจนางพิมพ์ให้ได้ บทสรุปตอนนี้จบลงด้วยความตึงเครียดระหว่างขุนช้างและขุนแผน โดยที่ขุนช้างเริ่มวางแผนการที่จะเอาชนะขุนแผนและชนะใจนางพิมพ์ในตอนต่อไป ตอนที่สอง ความรักที่ไม่สมหวัง เมื่อข่าวความรักระหว่างขุนแผนและนางพิมพ์เริ่มแพร่กระจายไปทั่วเมือง ขุนช้างรู้สึกถึงการสูญเสียอย่างหนัก เขาไม่สามารถทนเห็นนางพิมพ์เลือกขุนแผนได้ ขุนช้างจึงเริ่มใช้ความมั่งคั่งและอำนาจของตนในการสร้างความแตกแยกและทำลายความรักนี้ ขุนช้างคิดค้นแผนการหลายอย่างเพื่อเอาชนะใจนางพิมพ์ เขาเริ่มจัดงานเลี้ยงใหญ่โตและเชิญชวนคนในเมือง รวมถึงนางพิมพ์ โดยหวังว่านางพิมพ์จะเปลี่ยนใจและหันมาสนใจตนมากขึ้น ขุนช้างเตรียมของขวัญหรูหรา เช่น เครื่องประดับทองคำและผ้าไหมชั้นดี เพื่อดึงดูดนางพิมพ์ในขณะที่ขุนช้างพยายามสร้างความประทับใจ ขุนแผนกลับใช้วิธีที่แตกต่างออกไป เขาเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชน ดูแล และให้ความช่วยเหลือในทุกโอกาส นางพิมพ์ประทับใจในความมีน้ำใจและความเอื้อเฟื้อของขุนแผน ทำให้ความรักของเขายิ่งมั่นคงขึ้น แต่ความพยายามของขุนช้างก็ยังคงต่อเนื่อง ขุนช้างเริ่มแพร่ข่าวลือในหมู่คนในเมืองเกี่ยวกับขุนแผน ว่าเขาเป็นชายที่ไร้จริยธรรม และมีเจตนาที่ไม่ดี ขุนช้างหวังว่านางพิมพ์จะเริ่มสงสัยในตัวขุนแผนและหันมาหาเขาแทน เมื่อถึงงานเลี้ยงที่ขุนช้างจัดขึ้น นางพิมพ์รู้สึกไม่สบายใจ เมื่อได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับขุนแผน แต่ขุนแผนก็ปรากฏตัวในงานเลี้ยงนั้น ทำให้ทุกคนหยุดพูดคุยและหันมามองเขา ขุนแผนเดินตรงไปหานางพิมพ์ และแสดงความรักอย่างเปิดเผย โดยยืนยันว่าเขาจะไม่มีวันทำร้ายจิตใจนางพิมพ์ นางพิมพ์รู้สึกอึดอัดจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และเริ่มลังเลในความรักที่เธอมีต่อขุนแผน ขุนช้างเห็นโอกาสนี้จึงเข้ามาใกล้และพยายามทำให้เธอรู้สึกว่าเขาคือคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเธอ บทสรุป ตอนนี้จบลงด้วยความรู้สึกสับสนของนางพิมพ์ที่ไม่แน่ใจในความรักของตนเอง ขุนช้างยังคงใช้กลยุทธ์เพื่อเอาชนะใจนางพิมพ์ ขุนแผนรู้สึกถึงอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ขึ้น และต้องพยายามพิสูจน์ความรักที่แท้จริงของเขาต่อไปในตอนถัดไป ตอนที่สาม การต่อสู้และการวางแผน หลังจากที่นางพิมพ์รู้สึกสับสนกับความรักของตน ระหว่างขุนช้างและขุนแผนความตึงเครียดในเมืองก็เพิ่มขึ้น ขุนช้างไม่ยอมแพ้ในการแย่งชิงใจนางพิมพ์ เขาเริ่มวางแผนการที่ซับซ้อนมากขึ้น ตอนที่สี่ การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย เมื่อถึงวันงานชุมนุมที่ขุนช้างจัดขึ้น ผู้คนในเมืองมารวมตัวกันอย่างหนาแน่น โดยมีขุนช้างขึ้นพูดจาถึงอำนาจและความมั่งคั่งของตน ขุนช้างพยายามทำให้ผู้คนหลงใหลในตัวเขา และดูถูกขุนแผน เขากล่าวว่า ข้าคือผู้ที่สามารถนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่เมืองนี้ได้ หากไม่มีข้าทุกคนจะตกอยู่ในความยากจน ในขณะที่ขุนช้างยืนอยู่บนเวทีขนาดใหญ่ ขุนแผนก็เดินเข้ามาท่ามกลางเสียงโห่ร้องของฝูงชน ขุนแผนยืนมั่นในตัวเองและยิ้มให้กับนางพิมพ์ที่อยู่ในฝูงชน ทำให้เธอรู้สึกมีความหวังเมื่อขุนแผนก้าวขึ้นไปบนเวที เขาพูดด้วยเสียงมั่นใจว่า ความรักที่แท้จริงไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน ข้าจะยืนหยัดเพื่อความรักและความยุติธรรม ความตึงเครียดเริ่มสะสมขึ้นในอากาศ ขุนช้างไม่พอใจที่เห็นขุนแผนมีความกล้าแบบนั้น เขาจึงเริ่มใช้วิธีที่โหดร้ายมากขึ้น เขาสั่งให้บริวารของเขาจัดการขุนแผนให้หมดสิ้นในงานชุมนุมนี้ แต่ก่อนที่จะเกิดการปะทะขุนแผนได้เรียกผู้สนับสนุนของเขา เขาเชิญชาวบ้านที่รักและเคารพในตัวเขามาช่วยกัน ยกกำลังเข้ามาเพื่อปกป้องความรักและความยุติธรรม การเผชิญหน้าระหว่างสองฝ่ายเกิดขึ้นท่ามกลางฝูงชน ขุนช้างกับขุนแผนต่างยืนหยัดอยู่บนเวที ขุนช้างโกรธแค้นและต้องการแก้แค้น ขณะที่ขุนแผนมองหาวิธีที่จะช่วยให้นางพิมพ์และเมืองนี้มีความสงบสุข การต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างดุเดือด ขุนช้างใช้บริวารของเขาโจมตีขุนแผน แต่ขุนแผนแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความกล้าหาญของเขา เขาต่อสู้เพื่อความรักและอนาคตของเขากับนางพิมพ์ เขาไม่เพียงแต่สู้กับขุนช้าง แต่ยังต้องต่อสู้กับความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นจากการข่มขู่และการโกหก ท่ามกลางการต่อสู้ นางพิมพ์รู้สึกถึงความวิตกกังวลและอยากให้ความรักของตนมีชัย เธอวิ่งเข้าไปหาขุนแผนและพูดด้วยเสียงที่มั่นใจว่า ขุนแผน ข้าเชื่อในตัวเจ้าตลอดมา สู้ต่อไป เราจะไม่ยอมแพ้ แรงผลักดันจากนางพิมพ์ทำให้ขุนแผนมีพลังมากขึ้น เขาต่อสู้อย่างกล้าหาญจนสุดท้าย สามารถเอาชนะขุนช้างได้ ขุนช้างล้มลงบนพื้น และเริ่มรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ บทสรุป ตอนนี้จบลงด้วยการที่ขุนแผนมีชัยเหนือขุนช้าง แต่การต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกมีความสุขนัก เพราะเขายังรู้สึกถึงความเจ็บปวดของคู่ต่อสู้ ขุนช้างที่พ่ายแพ้เริ่มตั้งคำถามกับความรักและความมั่งคั่งของเขา และการเผชิญหน้าครั้งนี้จะนำไปสู่บทสรุปที่สำคัญในตอนต่อไป ตอนที่ห้า ความสุขและความสงบ หลังจากการต่อสู้ที่เข้มข้นขุนแผนยืนอยู่เหนือขุนช้างที่ล้มอยู่บนพื้น ขุนช้างรู้สึกถึงความพ่ายแพ้และความสูญเสียที่มากมาย เขามองไปที่ขุนแผนและนางพิมพ์ที่ยืนอยู่เคียงข้างกัน รู้สึกถึงความผิดพลาดในวิถีชีวิตของตนเอง นางพิมพ์เข้าไปหาขุนช้าง และพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ขุนช้างความรักที่แท้จริงไม่ควรจะมีความเกลียดชังหรือการแย่งชิง เราควรเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน และเคารพในความรักของกันและกัน คำพูดนี้ทำให้ขุนช้างเริ่มเข้าใจถึงความผิดพลาดที่เขาเคยทำ ขุนแผนยื่นมือออกไปหาขุนช้าง และพูดว่า ขุนช้าง หากรายอมารับความเป็นจริง และไม่อยู่ในความโกรธแค้น ขุนช้างรับรู้ถึงความจริงในคำพูดของขุนแผน และเริ่มมีความรู้สึกสงบในใจ หลังจากนั้น ขุนแผนและนางพิมพ์ช่วยกันประสานความสัมพันธ์ระหว่างขุนช้างกับชาวบ้าน โดยขุนช้างได้มีโอกาสในการทำดี และพิสูจน์ตัวเองเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้คนในเมือง ขุนช้างเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองในการทำงานร่วมกับขุนแผน เพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับเมือง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้เมืองกลับมามีความสงบสุขอีกครั้ง ขุนแผนและนางพิมพ์ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยร่วมมือกันพัฒนาชุมชน ขุนช้าง เริ่มรู้สึกถึงความมีคุณค่าในการใช้ชีวิตที่แท้จริง และยอมรับว่าความรักนั้นไม่ใช่เรื่องของการแย่งชิง แต่เป็นการแบ่งปันและเคารพกัน เมื่อเวลาผ่านไป ขุนช้างได้กลายเป็นผู้สนับสนุนของขุนแผน เขาได้สอนบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความรักและการให้อภัย และทุกคนในเมืองก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น บทสรุป ตอนนี้จบลงด้วยความสุขและความสงบในเมือง ขุนแผนและนางพิมพ์ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความหมาย ในขณะที่ขุนช้างได้เรียนรู้ถึงการให้อภัยและความสำคัญของความรักที่แท้จริง ทั้งสามคนกลายเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชาวเมืองในการดำเนินชีวิตด้วยความรักและความสามัคคี การเดินทางของพวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงพลังของความรักและการให้อภัยที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนได้อย่างแท้จริง